สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับผมคนเอกนะครับผมกับน้องภูนะครับผม ก็ได้มาแจ้งข่าวแม่ๆนะครับผมเพราะว่า ช่อง YouTube นะครับผมช่องเดิมที่ คนเอกเคยใช้นะครับแม่ๆ เข้ารหัสไม่ได้นะครับแม่ๆ เข้ารหัสมาไม่ได้ประมาณได้สิบกว่าวันแล้วนะครับแม่ๆน้องภูก็เลยปรึกษากับทีมงานนะครับ ปรึกษากับคนหลายนะครับว่าเปิดช่องใหม่นะครับผมวันนี้ คนนี้ก็ได้มาเปิดช่องใหม่นะครับผมแม่ๆครับผม ช่องใหม่ของน้องภูนะครับผมชื่อชื่อช่องนะครับผม ช่อง น้องโพเงินนะครับผม ช้างแสนซนนะครับแม่ๆฝากนะครับแม่ๆฝากกดติดตามนะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับผม จะได้ ชมคลิปน้องโพเงินนะครับแม่ๆครับผมก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดติดตามให้น้องโพเงินด้วยนะครับวันนี้ก็มีข่าวมาแจ้งแม่ๆนะครับผมเพราะว่าน้องโพได้เปิดช่องใหม่นะครับผม วันนี้เป็นคลิปแรกของน้องโพช่องใหม่นะครับผมมาดูน้องโพวันนี้ โอ้โหอากาศร้อนนะครับแม่ๆได้เล่นน้ำนะครับผมคนนี้ได้ ให้เล่นน้ำ เล่นน้ำทางสายยางนะครับแม่ เพราะว่าอากาศยังถือว่า ช่วงบ่ายๆมีแดดส่องมานะครับดูครับ เล่นน้ำก่อน ขอเสียงหน่อยเนาะเสียง เสียง เสียงกันหวานเสียง โอ้เสียงผมหล่อเหมือนเดิมไหมครับแม่ๆครับ ดูครับผม หลับแบบนั้นไหมหยิบไหม นี่เป็น นี่ครับอยู่บ้านก็ให้ลูกให้หลานช่วยนะครับแม่ๆดูครับ เจ้าน้องโพนะครับฟันหล่อนะครับแม่ๆขอเสียงหน่อยเร็วเสียง เสียงมาเสียง ดูครับ สงสัยจะอิ่มแล้วมั้งเริ่มไม่กินแล้ววันนี้ก็กินเยอะนะครับผม กินทั้งอ้อยกินทั้ง กินทั้งต้นสับสับปะรดนะครับแม่ รดน้ำให้ดิน เปียกด้วยนะครับผมเพราะว่า เพราะว่าช่วงนี้อากาศมันร้อนนะครับต้องรดน้ำให้เย็นสบายนะครับผม ตักบุญถุง เออน่ะตักบุญ ถุงบุญ ดูครับสาดใส่ตัวตัวเองนะครับผมเพราะว่า น้องยังมีอาการร้อนอยู่นะครับผม ช่วงนี้ก็ต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับแม่แม่ ดูแลเป็นพิเศษเพราะว่าอากาศร้อนนี่เราจะปล่อยให้น้องช้างของเรา ขาดเรื่องน้ำไม่ได้นะครับผมต้องอยู่ใกล้ ชิดตลอดเวลาเลยนะครับเรื่องน้ำนะครับแม่แม่ ถ้าเรื่องหญ้านี่ไม่เท่าไหร่นะครับผม เพราะว่าหญ้าส่วนมากน้องช้างของเราจะกินช่วง ช่วงค่ำๆนะครับกินเยอะนะครับผม แต่ตอนกลางวันนี่จะชอบกินน้ำหรือว่าเล่นน้ำอย่างนี้นะครับแม่แม่ วิถีชีวิตของคนเลี้ยงช้างนี่จะรู้นะครับผมว่า วันหนึ่งช้างก็ต้องต้องการน้ำเยอะนะครับผม นี่ดูครับ เล่นให้เปียกไปเลย นี่จะเป็นน้ำประปานะครับแม่แม่ เราต่อเดินประปานะครับผมจากบ้านคนเอกมาให้น้องเล่นๆนะครับผม มีบริเวณข้างที่น้อง นี่นี่ต้องรดน้ำนะครับแม่ รดน้ำให้เย็นนะครับผม นี่น้องช้างชอบน้ำนะครับดูมายืนรอรอสายยางเลย นอนลงกันเก็บลงนอนลงทิ้งลงนอนลงเลย นอนลงเก็บลง นี่ครับเก็บนอนลง เก็บ รดน้ำให้ดิน ดินเปียกนิดนึงนะครับ ก็อย่าลืมเด้อแม่แม่ผมฝากกดติดตามช่องน้องโพเงินด้วยนะครับ หน้าร้อนอย่างนี้ต้องเอาใจใส่นะครับผม ส่วนอ้อยเรามีก็จะให้กินตอนกลางคืนนะครับเนาะ กินตอนกลางคืนเพราะว่า ตอนกลางวันเราจะให้ต้นกล้วย กับต้นสับปะรดนะครับแม่แม่ นี่ต้นต้นสับปะรดนี่เขียวใหม่ๆเลยครับกำลังเขากำลังเอามาส่งใหม่ๆเลยนะครับดู เอ๊ะ น้ำตก ผมยกมือขอน้ำนะครับ ละมูแดงแปลเขาอยู่หลังตู้เย็นมาเลย เออ น้องโพคิดถึงแม่ๆนะครับผม ห่าง แม่ๆอาจจะว่าน้องโพ ไปไหนเนาะนะครับผมวันนี้ก็ได้มา เปิดช่องใหม่ให้แม่ๆนะครับผมไม่ได้สร้างความเคลื่อนไหวให้แม่ๆได้ดูนะครับผม นี่ครับน้องโพก็ได้กลับมาถึงบ้านนะครับแม่ๆได้มาอยู่บ้านรวมน้ำใจของคุณพ่อคุณแม่แล้วนะครับผม เอาขอเสียงก่อนเร็วขอเสียงก่อน ขอเสียงหน่อยเร็วเสียง รอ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  รอรอเร็ว นี่ครับหลาน มาป้อนข้าวเหนียวให้นะครับผม โอ้เย็น ชุ่มฉ่ำแล้วนะครับผม นี่หลานครับผม หมูแดง นี่ชอบช้างนะครับผม เลิกเรียนเนี่ยมาจ้องที่น้องภูเลยนะครับแม่แม่ เล่นน้ำอย่างนี้ถือว่าไม่แฉะมากนะครับแม่แม่เพราะว่าดินดิน ดินแบบว่าดินยังไม่อยู่น้ำนะครับซึม ไม่นานนะครับซึมหายหมดเลยนะครับผม ท้ายคลิปนี้นะครับแม่ๆครับผมอย่าลืมกด ติดตามนะครับผมช่องใหม่ให้น้องโพเงินด้วยนะครับชื่อช่องใหม่นะครับผม น้องโพเงิน ช้างแสนชนนะครับแม่แม่ช้างแสนชนนะครับแม่แม่ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะครับ ท้ายคลิปนี้นะครับควรเนกกับน้องโพเงินก็เก่าคำว่าสวัสดีนะครับ